Audio Jungle. Audio Jungle.
หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุในโรงเรียนหรือท้องถิ่น กระบวนการประดิษฐ์ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องการแก้ปัญหาในการทำงาน รู้จักสังเกตวิเคราะห์ การสร้างทางเลือกประเมินทางเลือกในการแก้ปัญหาในการทำงาน เหมือนเป็นการเพาะบ่มนิสัยที่ดีในการทำงาน และทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ดังนั้นนักเรียนจึงควรฝึกฝนการวางแผนการทำงานอย่างเป็นกระบวนการดังนี้นะคะ ก็คือ 1 มีการวางแผนการทำงานนะคะ การวางแผนการทำงานเป็นกระบวนการขั้นตอนขั้นต้นของการประดิษฐ์งานนะคะ ต้องเตรียมความคิด วิเคราะห์อย่างเป็นขั้นตอนนะคะ2ก็คือเป็นขั้นตอนของการประดิษฐ์นะคะ เมื่อนักเรียนวางแผนการทำงานไว้อย่างรอบคอบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถประดิษฐ์งานได้ตามขั้นตอนที่วางไว้นะคะ3นะคะ ขั้นตอนของการประเมินผลนะคะ ขั้นตอนของการประเมินผลนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้ผลงานที่ประดิษฐ์ขึ้นมานั้นมีคุณภาพและทราบว่านักเรียนนั้นทำงานมีประสิทธิภาพเพียงใดนะคะ การประเมินผลนะคะจะประเมินได้2ลักษณะก็คือ การประเมินผลในขณะที่ปฏิบัติงาน และประเมินผลที่สำเร็จขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้คือการประเมินผลนะคะ ต่อมานะคะ งานประดิษฐ์นะคะ ทักษะการ งานประดิษฐ์สร้างทักษะกระบวนการแก้ปัญหาและจิตสำนึกในการใช้สอยอย่างคุ้มค่านะคะ การทำงานงานประดิษฐ์เป็นการฝึกให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ นักเรียนรู้จักสังเกตวิเคราะห์การ ทางเลือกนะคะ และประเมินการเลือกใช้ได้นะคะ นอกจากนี้เป็นการฝึกการสร้างจิตสำนึกในการทำงานและใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า